เอาบัดนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการค่ะ วันนี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยวกันซื้อก๋วยเตี๋ยว ตั้งสองถุงแน่มันจะกินหมดบ่สองถุงผู้เดียว
โอ้ย
หิวแห้งบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
สวัสดีครับพี่น้อง
กินก๋วยเตี๋ยว
หามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำสาวมนครับพี่น้องวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเอาเส้นออกก่อน เส้นมันเยอะเกินไป
ชวนผมกินอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยตอนผมกินข้าวอิ่มแล้วจะได้จังว่าโอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินผมบัดร้อยผมกินข้าวอิ่มก่อนบาด
เดี๋ยวมันเอาเส้นออกก่อน
<laughs> ผมกินไม่ค่อยได้แล้วบาด
ก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นสองถุงเลย
ลูกใส่ถ้วยเดียวกันเลยล่ะ
ก็เดี๋ยวจะใส่
เออ
ไม่ มันเส้นเยอะ อ้าว มีแต่เส้นหมี่เหรอ
อืม
แต่เส้นเล็กเหรอ
ก็ลูกชิ้นร่วมของตัวไปเลย
แยะ
ว่าผมไปกินอิ่มแล้วพี่น้องเสียดายนะกินข้าวไปคนครับ
เส้นเอาไว้นั่นแหละมันบ่กินกินแค่นี้พอไว้แดงหน่อยก็ได้
อืม เอาแบ่งหน่อย อ๋อกินมาเนี่ย
ซิมมันก่อน
มากินน้ำเบิ้ลพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ยครับ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆจากร้าน
ร้านเจ๊จัน
ร้านเจ๊จันหน้าปากซอย
หน้าปากซอย
สี่แยกคลองแพน <laughs>
ปรุงก่อนเด้อจ้ะ
ใส่พริกไทย
แต่มะนาวเด้อจ้ะมันบ่อันนั้น มันบ่มักน้ำส้มสายชู
อืม
ใส่มะนาวมันมันหอมก๋วยเตี๋ยว
นี่ก็ว่าคักแล้วเนาะล่ะเนาะ
จ้ะ ตะเขียบ
กินกับกะปิกับกระเทียมอย่างนี้ครับโอ้กับพริก
อืม มันบอกว่าเอาเส้นหมี่เอาเส้นเล็กให้มัน
อืม เป็น
มันสร้างมันติดกันเส้นเล็ก
อืมมักติดกันครับเป็นแป้งนะของเห็นมาจากแป้งมาละ
ใช่
อืม อากาศอบอ้าวแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ
มันนอนวันนี้ มันเพิ่งตื่น สิบโมง เมื่อคืนนี้ หาเบิ่งบอลน้ำเบาเพชรเฮ้ยตีหนึ่งครึ่งแหละยังบ่มาอยู่บอลกันเลย
วัดบอนสีมาพากันหลับครับ
พากันรับปะนี่
<laughs> ไม่ได้เบิ่งจ้อยครับได้เบิ่งข่าวยังมันเศร้าเอา
เกือบ เกือบตีสอง
อืม
บ่าวเพชรว่าอย่าเพิ่งนอนเด้อถ้าเบิ่งบอลพร้อมอ้ายค่ะ มันเลยว่าเอาเออเออวันยังคันอยากนอนบัดนอนเล่นมือถืออันนอนไปนอนมารับปะมือถืออืม
ยังว่า ถ้ามาฮอดแล้วมันฮอดตีสองแล้วจะยังลอยหลับเลยบ่รู้ตัวตื่นเช้ามาสองโมงครับ
อืม
ปั่นผลไม้ลงไปพอเกือบสองโมงแล้วเนาะ
นอนตื่นสายสองโมงไปปั่นผลไม้มาแล้วมันก็มานอนต่ออีก
อืมคนหมอก็ตื่นตื่นเที่ยงครับ
<laughs>
ตื่นเที่ยงแล้วขึ้นมาจังว่าผมหิวข้าวผมกินก่อนเพิ่น วันนี้เพิ่นมาซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินบาด ผมหมดอิ่มแล้วบาด
เบาเพชรเลยอดเลย
อืม
อืม จะแมนได้หลายฮะ
อะไรครับ
มันจะกินกับกะปิเลยจ้ะ ถุงละยี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวมน
อืม อืมพี่น้องมึงไป ไปเบิ่งงัวจังบาทก่อนปูในปล่อยลงไปพุ่นเนาะ แดงน้อยไปใช่หรอมัน
มันเจ้าเนี่ยเพิ่นลงไปเล่นน้ำอีพ่อ มาเบิ่งอีพ่อเสียหยา
เอาลงไปเลยเอาเนี้ยมันก็ตีเฮาสิกัดเพิ่นบัดนี้
อืม ไปนอนเฝ้าแล้วเสียหยามันยังน้อย
อืม
เป็นตาสั่งคือหยังเนี่ยเวลานั่นน่ะ
ขึ้นมาไกลเงี้ยนเพิ่นก็บ่ได้
เวลาพอมาแล้วใกล้กับบ่ได้โดดใส่เรา ทำเรามาเราต้องเอิ้นก่อนมนเอ้ยเพชรเอ้ยมาเบิ่งหมาเด้อมันสิกัดพ่อ
อืม
อืมแซ่บเด้อจ้ะ
ถ้วยจักบาทล่ะ
ยี่สิบ
ถ้วยนึงกินกับบ่หมดเนาะ
อืม เส้นเยอะเกินไป เบิ่งบ่าวเพชรกินข้าวผู้เดียวเบิ่งสาวมนน้ำเด้อจ้ะ
บางที่ก็บ่พร้อมกันก็มีเนาะล่ะ
จ้ะนอนตื่นเที่ยงว่ะ
ผู้ใดสิทายจังไดก็พ่อแม่พี่น้องก็ฮักแพงกันคือเก่านั่นล่ะเนาะ เบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิแม่นผมหรือสาวมนต์ก็เบิ่งให้คือเก่าล่ะครับ ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าล่ะครับผม
ใส่น้ำปลาก่อน มันอยากจาง
ทำไปก็เพื่อช่องสาวลาวบ่าวอีสานเฮาล่ะครับพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่เพชร เอฟ ซี เอิ้นพ่อใหญ่
เมื่อคืนนี่ที่น้อง เอฟ ซี เพิ่นโทรมาเล่นน้ำตัวฮอดตีสองเนาะมันเนาะโอ้ตีหนึ่งเนาะ
สามคน คุยโทรศัพท์มาคุณ คนละชั่วโมง ชั่วโมงกว่า มันคนนอนดึกอยู่แล้ว ตีหนึ่งตีสอง
อืม คู่มือ
<laughs> เล่นมือถือ
เล่นมือถือก็บ่ได้เล่นหยังเด้ตอบคอมเมนต์พี่น้องนั่นล่ะ
จ้ะ
ลงเฟซแหน่ก็ตอบเฟซแหน่ตอบ YouTube แหน่ เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาก็มีกำลังใจก็ตอบลงไป
ดีใจ แซ่บแซ่บ อากาศร้อนคักเด้อจ้ามื้อนี้จักอัน บ่าวเพชรว่าสามสิบแปดองศา
สามสิบกว่า ขึ้นลง
ร้อนคือฝนสิตกมันว่ะ ฝนตกอีกจะหน่อยมันว่าเอาเอาไปบ่เกินวันสองวันละมั้ง ก๋วยเตี๋ยวจริงๆมันมักกินน้ำตกเลยจ้ะ แถวนี้บ่มีขาย ต้องออกไปซื้อร้านข้างนอกพูนอยู่สามย่านพูน ตั้งสี่ห้าโลมันไกลมันมักกินก๋วยเตี๋ยวเรือ แถวนี้มันบ่ค่อยมีก๋วยเตี๋ยวเรือ มันว่าน้ำตกมันแซ่บ
บ่ได้เนาะสิได้ไปหาเบิ่งแหนงหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งอีก ฮะ พี่น้องเพิ่นว่าไปหาแหนงหน่อไม้ให้เบิ่งแหน่สาวมนต์อีกแล้วเด้
เมื่อมันว่างเลยจ้ะ อืม มักพริกเบิดสามหน่วยแล้วเพชร
กินหลายแล้วเด้อเจ็บท้องเด้อ
กินจากไข่มันสวงนอน มาเลยจ้ะมากินน้ำกัน
เห็นเขาว่าไปเล่นเขาคิดจะขูดอยากเห็นเด้ว่าจะไปอยู่
ไปบ่มื้อน่ะ
มีเงินก่อน รอเงินเดือนออก
อืม มีตังก็ไปได้ไม่ได้ไกล
จากนี้ไปสามสิบกิโล
จันทบุรีเนี่ย เขาคิดสกูดนะเขาพระบาทหรอ
เอออยากไปอยู่
อืม
อยากไปกราบรอยพระบาท
มันจะไปใช้เงินอะไรมากมาย
กราบรอยเท้าพระบาท
บุเบิดพ่อพันดอกไปเลย เติมน้ำมันใส่หาร้อยบาทก็ไปได้สบาย เที่ยว
ฝากขอบคุณพี่สาวคนที่เห็น ว่าฝันฮอดน้องม่อนกับบ่าวเพชรหน่อยเร็ว
จ้าขอบคุณค่ะ
เออ
<laughs> ฝันหอนมน
เพิ่นว่า เพิ่นฮักสาวม่อนหลายกับบ่าวเพชร เพิ่นว่าเพิ่นจะนอนจนฝันฮอดว่าโอ้ยดีใจหลาย
อืมว่าเพิ่นฝันหอดมันจะว่าฟังมันก็ฝันคือกัน
อืม
มันฝันเห็นพี่เจนนี่แม่
เด้อ
อืมสร้างเป็นให้ เพิ่นมากินข้าวน้ำมนต์แม่เพนว่าเพิ่นมาอันมามามาเมืองไทย
โอ้คือฮอดเยี่ยแห้งหลาย
แม่นอยู่กึ่งฮอด
เออ
เพิ่นมาเมืองไทยเพิ่นว่าอันอันนางมนต์อันบ่าวเพชรเยอะๆสิไปเล่นน้ำเด้อเพิ่นว่ามาแม่จ้ามาโลด
อืม อืม
เพิ่นมากับผู้ชายผู้หนึ่ง
เมื่อเมื่อใดก็เพิ่นเมา
เพิ่นว่าผู้บ่าวเพิ่นเพิ่นว่านะโอ้ยขอโทษเด้อค่ะทำมนต์เว้าหยังไปมนต์ฝันซื่อๆวันนี้ผู้บ่าวใหม่เอื้อยว่าอยู่เมืองไทยเอื้อยมาหาเพิ่นนี่ล่ะเอื้อยเลยอยากมาเล่นน้ำมุโต
เพิ่นเมา เออ อืม
แต่อยากหัวเนาะอืมสั่งฝันเห็นพี่เจนนี่มากินข้าวน้ำมนต์
ความคิดฮอด เฮาเคยเบิ่งอันเล่าไลฟ์สดมื้อนั้นเนาะเราร้องเพลงอินเดียแหม <laughs> ม่วนดี แต่เพิ่นเล่าลบคลิปออกเนาะ มันติดลิขสิทธิ์
ฟังเพลงคือมนเลยมนก็มักฟังในอินเดีย
อืม ผมกับสาวมนเนี่ยเป็น เอฟ ซี เล่าก็ว่าได้เนาะล่ะเนาะ
จ้ะ
เป็น เอฟ ซี พี่เจนนี่ครับ มักเบิ่งเล่าเบิ่งแล้วมีความสุข เล่าเป็นกันเองดีเนาะ
จ้ะเราบ่ยิง
อืม
มันมักนิสัยเพิ่นจ้ะ เว้าตรงๆดีกับมน
อืม
คล้ายๆนิสัยคล้ายๆคือมนมนคือกัน
อืม
มันบ่ค่อยมีความลับเด้อจะมีหยังก็เว้าออกไปเลย
อืม
แบบมีหยังมาแบบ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 บ่พอใจหยังมาแบบมื้อใดมื้อใดเสียใจมามันก็อยากมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังมันอยาก
เฮา เฮาเว้าความจริงเนาะ อืม
อยากให้รู้จัก
เฮาเว้าความจริงเฮาบ่ได้โกหกเนาะ
มันเป็นคนบ่มักปิดบังเด้อจ้ะ กับเรื่องของมันน่ะมีหยังมันก็อยากเว้า อยากให้เพิ่นรู้ในตัวตนของเฮาหั่นนะ
พี่เจนนี่กับหมู่เราอีกสองคนน่ะก็น่ารักหมดทุกคนเด้
จ้ะนิสัยดี
เออเพิ่นเพิ่นมีนำกันอยู่สามคนเนาะ แก๊งเพิ่นน่ะมีอยู่สามคน
พี่นางน้อย
อืม
แล้วก็ พี่ยังก็อีกผู้หนึ่งมันก็ลืมชื่อเพิ่นแล้ว
ที่ว่าเพิ่นเคยบวชมาก่อนน่ะ
พี่นางน้อยอ่ะ
อืม
มันก็สร้างฟัน คือความเป็นจริงความเป็นจริงดีใจหลายเห็นตัวจริงของพี่จินนี่ มันหักเพิ่นตัว เห็นครั้งแรกก็ถูกชะตาเลย เบิ่งคลิปเพิ่นน่ะ
อืม คลิปแรกที่ผมได้เบิ่งเลยคือคลิปเล่าอั่นจุตับ
จุตับ
<laughs> เออ ครั้งแรกที่ผมได้ดูของคลิปพี่เจนนี่นะ
บ่เผ็ดมากหลาย
อืมเห็นเรากินจุตับ โอ้ย กินมันแต่แซ่บหลายครับ แล้วก็เราก็มาอั่น เฮ็ดแนวกินแล้วก็เฮ็ดแบบ เฮ็ดง่ายๆสไตล์เราเนาะ กินผักหลายๆแซ่บๆซะเรา อยากให้สาวมนแกงหน่อไม้ดีๆสู่พี่เจนนี่กินมึงได้ลองมึงได้เนาะ
คำคำแกงแล้วซ้ำส่งไปได้มันสิส่งไปหา
คือ อืม เราก็สิได้ซิมฝีมือมนเนี่ยเราก็ติดใจเลยล่ะ เอฟ ซี ทุกคนนำเนาะล่ะเนาะ อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเลย พี่น้องอืมได้กินฝีมือสาวมน ไปกันบ่รังเกียจกันเลยไปเลยมากก็แวะมาหาสาวมนได้มาทักทายกันก็ได้เนาะล่ะเนาะ อืมไม่เห็นหน้ากันก็ได้ กันบ่รังเกียจสาวมนครับ กับบ่าวเพชรนะ
แซ่บ อืมเบิดเลยเลยจ้ะ มันกินก๋วยเตี๋ยวมันบ่มักสดน้ำเลย
กับเส้นนี่ก็บ่ค่อยกินเด้ สามนนี่ ส่วนมากเพิ่นจะกินแต่ลูกชิ้น กับผัก
อืม แบ้บ้าเพชร
มันแล้วบ่ โอ้ยใส่ไม้ซิมมันก็น่ะแซ่บบ่ปรุงแล้วนี่
นี่นี่เอานี่ใส่
โอ้ยอิ่มเข้าแล้วกินเส้นบ่ได้ไว้ให้เด็กน้อย ซิมเบิ่งน้ำเด้อ
แดงน้อยจะกินหรือเปล่าแดงน้อยไม่กินข้าวหลายวันละ
อืมเปรี้ยวหวาน ผมมากินข้าวอิ่มไปแล้วก่อนพี่น้องผู้เด็กน้อยมากพอดี ได้ยังขับยังมากพุ่นน่ะ เด็กน้อยมานี่เร็ว มาบัดดีพี่น้องนี่เร็ว
แดงน้อย
ได้กาบบักเผามาใส่วุ่น
ดื้อดื้อ
สำหรับคลิปนี้เราคงสิไว้ส่ำนี้ดีล่ะ
จ้า
ไปพอดไม่คลิปหน้าได้พี่น้องเด้อผมมากินอิ่มแล้วก็บ่อยากนั่งอันเคียงเพิ่นกินแล้วล่ะเนาะก็เลยไปนั่งเล่นอยู่ข้างมือถือนั่นล่ะครับ
กล้วย ใครอยากกิน
ไปนั่งเล่นอยู่ข้างหลังมือถือนั่นล่ะ แล้วคลิปนี้ไว้พ้อกันส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่า สาวมนต์สิได้เฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องกินเนาะล่ะเนาะเมนูเด็ดๆอีหยังก็
ตอนนี้แซลมอนยังเบอร์เบอร์อยู่
อ่าคอยติดตาม
ยังไม่อยากทำอะไรตอนเนี้ย
เมื่อคืนเพิ่นนอนเดึกคักค่าตอบกับคอมเมนต์ เอฟ ซี
<laughs> ฮะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ พิมพ์เข้ามาในช่องสาวลาวบ่าวอีสานเฮาเด้อครับเด้ออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เขาฮักกันแพงกันให้เขาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด้อค่ะ รักเด้อค่ะ รักทุกคนเลย เอฟ ซี น้องมนต์น่ะฮักทุกคน
เด้อพี่น้องเด้อหนาใหญ่จักหน่อย